สวัสดีเด้อพี่น้องมื้อนี้สิพาพี่น้องไปเอาเตย เดี๋ยวสิพาไปพันเตย อยู่ตามภูให้ไปนะตามหนองนาจ้ะ เดี๋ยวตามกันมาเลย ตอนนี้มาฮอดทุ่งฮอดหน้าแล้วเด้อพี่น้อง มาเอาเตยจ้า อีกสักแป๊บก็ฮอดแล้วฮอดเลยเด้อจ้า ป่าเตย นี่เด้อบ้านคอยหงว่ากอเตยหนามเตย จักว่า ต้นเตยจ้า ต้นเตย นี่คือผลเตย ลูกเตยฮะล่ะจ้ะ อันนี้คือแหนงเตย นอเตย เออ ต้นเตยสิมีหนามเด้อพี่น้อง มีหนามอยู่ตามใบเพิ่น แม่นหมดละจ้ะผู้เขียวๆพูน เดี๋ยวพาไปตัดเตยกัน เออ ได้ตัวนี้ก็ได้ ย่างโอมผายบึ้ง พังนั้น โอ้มีแต่อันงามๆ
มีมันตัดเนี่ยบ่
เดี๋ยวตัดเนี้ยอยู่เนี้ยมีน้ำ ป้าเขียวงามเถอะแม่มีแต่เป็นแหนงเนาะป้าส่งๆอยู่ผู้ เตยเด้อจ้ะพี่น้องเตยจ้าเบิ่งคักๆลำนี้ลำใหญ่ กินได้แค่ยอดเพิ่นเด้อค่ะลำเพิ่นกินบ่ได้เด้อ เดี๋ยวสิเอาให้เบิ่งให้ชมเด้อจ้ะว่าเอาแนวใด ใส่ถุงมือก่อน แต่ว่าตัวนี้จะได้ตัวนี้ ตัวใกล้ๆนี้ได้แน่นอน น้ำ เบิ่งขั้นตอนการปอกเด้อพี่น้อง ครับจ้า หึ เออแล้วแต่
ไอ้ลูกของเขาแล้วเต้
เดี๋ยวจ้ะวิธีการปอกเตยเพิ่น ปอกอย่างระมัดระวัง หนามเพิ่นทั้งหมดเด้อจ้ะ อยู่ตามใบของเพิ่นนี่ คือเตย ลักษณะก็คือเตยแต่งสวนนั่นแหละจ้ะ แต่ว่าตัวนี้ขนาดใหญ่กว่าหนามใหญ่กว่า เอามือทับกับข้าวก็ต้องต้มใส่พวกไอ้ ส้มมะขาม เม็ดมะกอก เพื่อให้ความคันเพิ่นออก ให้บ่เหลือความคันแล้วก็เอามาทำกับข้าวได้เด้อพี่น้องเอ้ย เพิ่นน่ะได้เด้อจ้า ตัวนี้คือปอกใกล้สิเสร็จแล้ว ปอกตัวนี้ไว้เตรียม กลับบ้านจ้ะ เอากลับบ้านตัวนี้
โอ้แล้วฮะโอ้โห คิดว่าคือนี้จะเชื่อใคร
หมดแล้วเด้อพี่น้องเอ้ยได้หลายละ เตย